แม้ร่างกายจะถูกทดสอบ แต่หัวใจของเขาไม่เคยพ่ายแพ้ นี่คือเรื่องราวของภูมิวิทย์ พ่อของลูกสองคนที่ต้องสูญเสียแขนและขา แต่ยังคงยืนหยัดด้วยความศรัทธาและความพยายาม
มืดมน เมฆฝนโปรยปรายลงมา รอคอยให้ถึงในวันที่ฟ้า
ปัญหาของเคสนี้ก็คือบางเขาได้รับอุบัติเหตุจากไฟฟ้าช็อตแล้วก็โดนตัดแขนและก็ขาครับ
ครับเนี่ยหลังจากไปจอดว่ามันตามมันก็ไม่ค่อยเต็มที่แต่เลย
อืม
เดินก็หมาก็มันเจ็บเท้าเจ็บแขนขึ้น
เวลาเดินเยอะเจ็บขา
มันตามมันไม่ค่อยเต็มที่เต็มรอยแขนก็ขาดตีนก็ทุกตัด
อืม
พอเดินหมากเจ็บครับ
ทำให้ทำงานไม่ได้เต็มร้อย
ใช่
อืม
เนี่ยก็เฮ็ดได้วันรวยต้องรวยครับซึ่งว่า
อืม
รายได้ใจครับพอมั่งไม่พอมั่ง
รายได้วัน100-200
ครับ
เอามาเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัว
เขาใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม เพาะเห็ดสร้างรายได้ ดูแลครอบครัวให้มีชีวิตที่มั่นคง วันนี้ Zakat ได้เป็นแสงแห่งความหวัง เปลี่ยนจากหนทางเอาตัวรอด ให้กลายเป็นอาชีพหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิต แม้ข้อจำกัดจะมากมาย แต่เขาไม่เคยขอความสงสาร เพราะเชื่อมั่นว่าพระองค์จะทรงช่วยเหลือผู้ที่ไม่ยอมแพ้
ขอบคุณจากสภาแก้ไขสำนักจุฬารัฐมนตรีครับ ผู้ให้อากาศครับที่ขึ้นก็พอช่วยตัวเองได้มั้ง
ได้เอา Zakat ส่วนนั้นมาเป็นต้นทุนในการทำงาน
ครับ
มาไหล ริน ด้วยหัวใจที่ภักดี และทรัพย์สินที่เรามี ใช้จ่าย Zakat เพื่ออัลลอฮ์